ให้ใครเริ่มก่อนครับผม
เฮ้ยซีเรียสซีเรียส
เฮ้ยเสียเรื่องเว้ย
โลกาดีเริ่มก่อนนะครับขอเสียงกับโลกาดี
คุย
Let's go.
เอาเฮียอะไรไอ้สัตว์คุย
ขอเสียงกับโลกาดีหน่อยได้ไหม
เฮ้ย เอ้ย
โลกาดี ไอ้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 
คุย ไม่รู้มึงเก่งจากไหนทำไมคนต้องอวยจังหีแม่มึงด้านชิบหายขนาดชัชชาติยังคุยพังอ่ะมึงลองคิดดูมึงลองคิดดู หัวส้มพ่องตายมึงอย่าเสลอมาดิกูจับแม่มึงให้ตายแล้วกูจะขับรถต้องชนหีแม่มึงดำปีพ้นขมเหลาของข้อท่อรถยนต์นี่สัตว์หีแม่มึงดำหีแม่มึงเค็มหีแม่มึงเหม็นนั่นแหละสิ่งที่มึงได้รู้ว่าคุยพ่อมึงกระเด็นในทันทีแม่งกำลังดี แม่มึงหีโบแม่มึงหียันหีสัตว์ยันหีหน้ามึงยันหีสภาพชีวิตของมึงอุบาทขนาดหน้ายังเหมือนตีนเลยควาย โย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 แม่มึงไงสุด
โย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 พ่อมึงไอ้เก่ง
SUTT let's go.
มึงอะโดนกูทุบเลยเอาแต่พูดเรื่องหีมึงใช้เรื่องหีสะคุ้มเลยไอ้สัตว์เย็ดแม่ ไอ้สัตว์มึงอะคงห้อยมึงเอาแต่พูดเรื่องหีไอ้สัตว์เหมือนมึงต้องการเป็นปมด้อยเย็ดแม่ไอ้สัตว์ มึงโดนตำรวจหน้างานและเขาให้แล้วไอ้สัตว์ไอ้เก่งมึงเสือกประกวดบ้ากาวเย็ดแม่ไอ้ควายเอ้ยและไม่ต้องสวนเคลียร์กันและกูไม่พูดเรื่องหีไอ้สัตว์แต่กูจะเลียหีเมียมันมึงลองมาเอ็กมึงลงมาโฟมึงเจอไอ้สัตว์มึงลองมาโชว์มึงพุ่งจะโง่มึงพุ่งจะโง่มันลองมาโชว์มึง เมียมันลงควยกูแล้วก็เอากระปูเสียบหีมึงก็คงมาเอามาลงมาแล้วมึงคงจะแพ้มาเจอกับกูมึงงงกันแล้วมึงคงมาแบนออกเย็ดแม่มึงลองเสียบกูกูจะจับมึงไปคุกเลยมึงโดนเสียบตูดคุยมึงลองมาอมคุยกูมึงไม่จำเป็นต้องงงไว้ดูกูไม่รอหรอกไอ้สัตว์แต่คนทั้งคุกบอกอยากอมคุยกูสัตว์โอ้ยแล้วกูไม่แรปจัดแบบแรปมาโฟจัดกูแรปมาโชว์หนักเย็ดแม่กูแรปแบบโฟจัดจนเจ้าโมชมว่ากูไม่โฟจัดไอ้สัตว์ เย็ดแม่ไอ้สัตว์คุย คุยไอ้สัตว์เอ้ยกูบอกเลยไอ้สัตว์คุยมึงอะไม่มีคนเฮกูจับเมียมึงอมคุยแล้วก็บังคับมันดมเคไอ้สัตว์
เย้
โอ้กูภูมิใจแทนผู้ว่าจริงๆ
เฮ้ย
อ๋อโลกาดี
กูไม่หยุดเร็ว
two come on.
กูไม่หยุดเร็วแล้วกูก็คงไม่หยุดช้าตอนกูเย็ดกับยายมึงกูชวนยายมึงดูดมาเลยเหี้ยคุยอ่ะเย้เย้กูบอกว่ามึงจะกลัวเกงไปออฟสันแล้วคุยอะไรไม่มีปัญญาใช้สไตล์ของตัวเองอ่ะกูงงใจอ่ะกูงงใจหีแม่มึงอ่ะกูจะแตกลงไปเลยคุยกูบอกให้มึงมาตามซัดเกิดมาบนโลกเป็นขยะไม่ก็ภาระเนี่ยเฮียกูทำสว่างฝังลง
Hey.
SUTT แม่งขยะสังคมเลยคุย โล นู่นล่อนี่ล่อนั่นเดี๋ยวหีแม่มึงกูก็อยากจะล่อบ้างแล้วจะพิมพ์ให้มันโซหรือว่าบอกว่าโผล่หรือว่ามึงจะโผล่เพราะอะไรเย็ดแม่เย็ดมึงเจอกูมวยไทยไอ้สัตว์ไม่ต้องเจอแล้วไม่ต้องมองหน้าราวสองมึงจะรู้หรือเปล่าไอ้สัตว์ระวังจะแป้ว่า อะไรเหี้ยกูจะขำใส่มึงฮ่าฮ่าฮ่าโดนกูขำทีนึงไอ้เหี้ย เว้ย เย็ดแม่ ไอ้สัตว์ และไม่ต้องพูดในงานโคราชไม่แก๊กสุดและถ้าไอ้เหี้ยสุดไม่แก้คำกูขอให้พี่โจ้เย็ดตูดไอ้สัตว์เย็ดแม่
คุยมึงสูตรไอ้โง่เดี๋ยวกูจะไปเย็ดตูดไอ้เจ้าไอ้สัน
Let's go! Round two.
เย็ดแม่แล้วมึงก็อยากจะตามอากาศกูขยะสังคมแต่มึงขยะอวกาศคุยกูบอกตรงๆมึงอะหน้าอย่างด็อกกูจับพ่อมึงปาดขาแล้วฆ่าแม่งปาดคอคุยกูบอกตรงๆว่าตัวของมึงไม่เป็นสุขกูจับยายมึงผ่าท้องแบบมีชีวิตเป็นๆอยู่คุยกูบอกตรงๆว่ามึงจะโดนกูเป็นสุขมาเจอกับกูนะเว้ยไอ้สัตว์คุยคุยแล้วมึงก็อยากมาสี่สุดมึงมาโคราชกูจับมึงแดกมันไปมีบูดคุยแล้วมึงไม่ต้องมาโชว์มามึงเป็นเฮียอะไรมึงอยากจะวัดโซ่หรือโลกะลงมาแอปกูลงมาแฟบกูตบมึงแป๊ดเลยนะมึงมาแอปให้ชมมึงแพ้มึงคนมาเจอกับกูก็คงจะแพ้ยันแม่ไอสัตว์กูบอกตามตรงมึงพูดง่ายๆนะต่อให้มึงพยายามไม่เย็นแม่ก็สู้ไม่ได้เว้ยตัวมึงน่ะเป็นควายควรไปตายเพียงลำพังไม่มีใครอยากจะจำความสัมพันธ์ในตัวนายบอกตามตรงไอ้สัตว์ว่าตัวของมึงเป็นวัวควายโดนกูฆ่าและทำลายทำให้ควายนี่สูญพันธุ์ไอ้สัตว์ เย็นแม่ไอ้คุยเอ้ย คุยไอ้สัตว์เมียมึงอ้วนเฮียคุยไอ้สัตว์มึงอ่ะไม่ต้องเคืองไอ้สัตว์อีอ้วนเมียมึงกูทรมานด้วยการพาวิ่งรอบเมืองไอ้สัตว์คุย
โอ้ สุดยอด
เย็นแม่เย็นแม่ไอ้สัตว์คุยมึงอ่ะโดนกูจู่โจม
อ่ะ โอเค
กูจับมึงแก้ผ้าแล้วให้พม่าดูดนมไอ้สัตว์
กรรมการอยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ โอเค
ใครอยากดูอีกรอบหนึ่งขอส่งเสียง โย
Round three.
สวัสดีไอ้หน้าหีโลกา สัตว์เอ้ย พูดมาเจอกับกูไอสัตว์กูบอกเป็นของขลังกูจับมึงตัดแขนแล้วให้กีตาร์เป็นของขวัญคุยกูบอกตรงๆมึงอะร้องขู่มึงจะทำยังไงไอ้เก่งถ้าตื่นมาแล้วเตียงมึงมีคนพิการนอนอยู่คุยไอ้เย็ดแม่มึงหลอนยาแล้วคนพิการล้านกว่าคนเขาลุมมาขอทานคุยกูบอกตรงๆมาเจอกับมึงกูเดินหนีกูขอให้มึงกลับบ้านไปแล้วคืนนี้มึงเจอผีไอ้สัตว์คุยแล้วมึงอะไม่ต้องช้างใหญ่กูขอให้มึงเมายาแล้วมึงเจอหน้านะไผ่ไอ้สัตว์คุยยันแม่ไอ้สัตว์มึงไม่ต้องข่มมากูขอให้นักเก่งไปหลังมึงแล้วเขาจะให้ขนมนะไอ้สัตว์คุยกูจับมึงเข้าคุกไอ้สัตว์เอ้ยมึงทำยังไงแล้วตัวของมึงไม่เท่าตุ๊ดไอ้สัตว์คุยเย็ดแม่ คุยมึงอะลอง ไอ้สัตว์แป๊บหนึ่งนะมึงน่ะรอกูก่อนไอ้โลกา ไอสัตว์เอ้ย คุย มึงอะ ลองเน้นเพิ่มไอสัตว์วันนี้เดี๋ยวมึงเจอพลัง แป๊บหนึ่งไอสัตว์ภาพไม่โหลด คุยไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวมึงลองเน้นเพิ่มไอสัตว์วันนี้กูยังไงก็ชนะมันกูมีพลังย่าโมเป็นวอลเปเปอร์ไอสัตว์คุย แม่คุยมึงลองมารับฟัง ไอสัตว์ทุกคนโคราชเขารักย่าโมแต่ย่าโมไม่รักมันไอสัตว์คุย
ไอ้สัตว์ไม่รู้ว่าเสียงใครวิญญาณข้างเตียงกูก็ทวดมันที่เสียไปไอ้เหี้ย
โลกาดี
กูเจ็บแม่งขาขาดเลยไอ้สัตว์เหมือนกับว่ากูเป็นพี่อิวเป็นหมาป่าน้ำตายเลยสัตว์แล้วกูบอกว่าหน้ามึงเหมือนควายแต่ก็ไม่ต้องพูดนะครับไอ้สัตว์เพราะว่าตัวกูนั่นแรปเหมือนว่าไม่มีลมหายใจคุณทำให้ชื่อของมึงคงหายไปจากวงการแรปไอ้เหี้ยมึงเลิกแรปแล้วกลับไปอยู่วงการแอคไปไอ้เหี้ยจับเอวมาตรงสะดือหวือหวือดำดำคุยไอ้หน้าหีชื่อมึงไม่จำ แล้วกูไม่พูดชื่อมึงคุยดำปีแล้วใครเขาอยากจะเย็ดมึงวะกูงง ไอสัตว์กูบอกว่ามึงหน้าหมาเต้นอลาดินหรือไว้โซดาจะไปอยู่บ้านฉางหรอกไอ้คุย เย็ดแม่คุยอ่ะ หน้ากูหล่อจัดหน้ามันอุบาทพวกมึงลองคิดกันดูไอ้เหี้ยสักวันหนึ่งมึงเมายากูจะส่งพิกัดแม่มึงไอ้ผีอย่างกูไอ้เหี้ย
กรุณาปิด GPS กันด้วยนะฮะ สุดยอดมากครับคู่นี้ SUTT กับโลกาดี คุณเชียร์ฝ่ายไหนครับผม กรรมการว่าไง
ขอเสียงให้โลกาหน่อยเร็ว
ขอเสียงให้กับ SUTT ด้วย พร้อมครับผมกรรมการ
3 2 1
โลกาดี
ดุเดือดเลือดพล่าน
สุดจัด